สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Black Desert กันนะคะ โดยก่อนอื่นเลยก็ต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะหากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ID Password ด้วยนะคะ ใช้แค่ลิงก์ URL ในการเติมเท่านั้นเองสำหรับวิธีการเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปที่แม่บ้านเคยทำไว้ก็ได้ หรือจะสอบถามทางร้านโดยตรงเลยก็ได้นะคะ โดยสามารถติดต่อกับทางร้านได้ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ Line @Official เลยนะคะเรทราคานะคะ สามารถตรวจสอบได้ตามนี้เลย แล้วก็รบกวนสอบถามทางร้านทุกครั้งนะคะ เพราะเรทราคาบางทีก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นนะคะ ก็ถ้าเกิดไม่แน่ใจยังไงก็สามารถสอบถามทางร้านก่อนได้เลยนะคะ ว่าราคาในตอนนั้นจะเป็นสักเท่าไหร่นะคะ ถ้ายังไงก็ขออนุญาตฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคน เอาละค่ะ วันนี้นะคะคลิปของเราก็คือหัวข้อของเรื่องการที่ จะอธิบายยังไงดี ขออนุญาตใช้คำว่ามีการเพิ่ม quest เข้ามานะคะ มีการเพิ่ม quest ที่เป็นการทำให้เราสามารถเอาทูบาร่านะคะ ไปตีบวกเป็นถึงขั้น X ได้ แล้วก็เอาไปแลกเป็นเกราะเดดก็อดนะคะ3ขีดนะคะ โดยได้ตระกูลละ1ครั้ง ได้ทั้งตัวเลย ก็คือจะเรียกเป็นเกราะเทพผู้ล่วงลับ หมวกลาฟเลสกา ถุงมือด้าน หรือว่ารองเท้าก็ได้นะคะ ได้หมดเลยทั้ง4ส่วนเนาะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ จะออกมาเป็น ขั้นที่3เลยนะคะ แต่ว่าไม่สามารถขายได้นะคะ ลงตลาดก็ไม่ได้ด้วยเนาะ ซึ่งอันนี้ก็ถ้าเผื่อใครไม่รู้ว่าอะไรคือทูบัลล่าโน่นนู่นนี่นั่นยังไงก็ลองไปดูคลิปเก่าแม่บ้านได้นะคะ เคยทำทิ้งไว้แล้วนะคะสำหรับเรื่องการเอาทูบัลล่า X นะคะ มาแลกเป็นของยังไงเนาะ ซึ่งของเก่านะคะ ต้องขออนุญาตเท้าความก่อนว่ามันจะมีเป็น Black Star V นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะทิ้งคลิปไว้ให้นะ ทีนี้สำหรับไอเกราะอันเนี้ยมันจะเข้าวันที่ 27 นะคะ ก็คือเป็นพฤหัสหน้านั่นเองเนาะมันจะยังไม่ได้เข้าเลยนะคะทุกคน ทีนี้มันจะเข้าวันที่จะเป็นวันพฤหัสหน้า เดี๋ยวขอเช็ควันที่อีกทีหนึ่งของเราจะเป็นวันที่ 28 นะคะมันจะเข้าวันที่ 28 สิงหาคม 2568 นะคะ ซึ่งการตีบวกตรงนี้นะคะ มันก็จะใช้เงินเนาะ มันก็จะต้องใช้เงินอยู่ประมาณ 10,000 M นะคะ แต่ว่าถ้าแม่บ้านจำไม่ผิดเนี่ยมันจะไม่เกิน 15,000 นะคะทีนี้ถ้าเกิดใครถามแม่บ้านว่าควรเตรียมเงินไว้สักเท่าไหร่ก็ 15,000 ละกันเนาะเพราะว่ามันจะเป็นการตีบวกขึ้นไปขั้น X เนี่ย คือตีของทูบาร่าตรงนี้ค่ะ มันก็ถ้าเกิดเราโดนการันตีพูดตามตรงถ้าโดนการันตีมันก็จะเสียเงินประมาณนั้นนะคะ จะไม่เกิน 15,000 นะคะ อารมณ์ก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่โดนการันตีก็คือจะถูกกว่านั้นนะคะ อันนี้ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนการันตีที่เราจะโดนนี่นะคะทุกคน อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีเกราะเดดก็อตนะคะ หรือว่าส่วนของเดดก็อตสักส่วนหนึ่งเป็น3ขีดอันนี้ก็คือมาดันคุณเลยนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะมีเป็น quest ใหม่มานะคะ ซึ่งก็คือตามตารางนี้เนาะอ่ะก็จะมามีเฟลมีอะไรให้นะคะ ซึ่งมันจะเป็น quest กับภูคานั่นเองเนาะซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดพฤหัสวันพฤหัสที่ 28 นะคะ มัน quest นี้เข้าเมื่อไหร่อะไรยังไงแม่บ้านทำแล้วแม่บ้านก็จะมีคลิปออกมาให้อีกทีหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ก็คือมาให้ทุกคนเตรียมตัวกันก่อนเนาะส่วนทีนี้ถ้าเกิดใครจะถามแม่บ้านว่าแล้วจะขายเกาะตัวเองดีไหมอะไรยังไง ก็ไปลองตัดสินใจกันดู แต่สำหรับแม่บ้านแม่บ้านจะไม่ขายนะคะ เพราะว่าก็เก็บไว้ใช้ ส่วนเกาะตัวนี้จะยังไงเดี๋ยวแม่บ้านค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งเพราะว่าส่วนตัวแม่บ้านเนี่ยมีเกราะ4ขีดแล้ว แล้วก็ทั้งตัวเป็น3ขีดไปแล้วนะคะ ก็อาจจะเอาส่วนใดส่วนหนึ่งไปขายเหมือนกัน แต่พอดียังไม่ได้รีบตอนนี้เพราะว่ามันยังไม่เข้าเนาะมันมาพฤหัสหน้านะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง โอเค ก็อยากจะมาแชร์ข่าวตรงนี้กันนั่นแหละเผื่อใครจะเตรียมตัวทำของอะไรกันนะคะสำหรับเรื่องการที่เขามาแจกตรงนี้เนาะซึ่งเนี่ยใครบ่นว่าเกมไม่ช่วยเกมไม่แจกนะคะ ขออนุญาต <laughs> คือเนี่ยนะคะเขาก็ช่วยเราสุดๆแล้วเนาะซึ่งเขาก็แจกถึง3ขีดเลยทีเดียว จริงๆถ้าเขาแจก4ขีดนี่จะว้าวกว่านี้เนี่ยแต่อันนี้ก็คือเกินคาดแล้วนะตอนแรกนึกว่าจะแจกแค่แบบเป็น0ขีดหรือเปล่าแต่ให้3ขีดมานี่ก็ถือว่าดีมากๆนะคะแล้วเราก็ไปตบตีเป็น4ขีดหรือ5ขีดกันเองนะคะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ หวังว่าจะครบหมดแล้วนะถ้าเกิดตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแม่บ้านไม่กัดหรือถ้าใครยังสงสัยอะไรอยู่ก็คอมเมนต์สอบถามทิ้งไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย